การตัดสินใจที่อาจเขย่าวงการการเมืองไทย เมื่อหมอภูมินทร์ สส.พรรคเพื่อไทย จากศรีสะเกษออกมายืนยันจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อการเลือก อนุทิน เป็นนายกรัฐมนตรี ในวันที่ 4 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานายแพทย์ภูมินทร์ ลีธีรประเสริฐตัวแทนประชาชน จังหวัดศรีสะเกษ ในแถวพรรคเพื่อไทย ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนขณะก้าวออกจากห้องประชุมรัฐสภาด้วยท่าทีที่เด็ดเดี่ยว และไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับการสนับสนุนนายอนุทิน ชาญวีรกูล สส.บัญชีรายชื่อ และผู้นำพรรคเพื่อไทยให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจเมื่อสื่อมวลชนสอบถามถึงจุดยืนของเขานายแพทย์ภูมินทร์ตอบกลับอย่างชัดเจนว่า ยืนยันเหมือนเดิม และเสริมว่าในขณะนี้พรรคเพื่อไทยมีสมาชิกมาร่วมลงคะแนนเสียงทั้งหมด 8 คนตามที่ข้อมูลข่าวสารได้รายงานไว้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและถกเถียงกันในหมู่นักการเมืองคือประเด็นการกระจายอำนาจ และการแบ่งปันตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีชุดที่เรียกกันว่า คณะรัฐมนตรีอนุทิน1โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลที่แพร่หลายเกี่ยวกับกลุ่มพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายศักดาวิเชียรศิลป์สส.จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งคาดว่าจะได้รับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีด้วยเช่นกัน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามเมื่อถูกซักถามเกี่ยวกับรายละเอียดการแบ่งปันตำแหน่งดังกล่าวนายแพทย์ภูมินทร์กลับให้คำตอบที่ค่อนข้างคลุมเครือว่าตนไม่ทราบ ซึ่งอาจสะท้อนให้เห็นถึงการขาดการสื่อสารภายในพรรคหรืออาจเป็นกลยุทธ์การเมืองในการรักษาความลับ เมื่อผู้สื่อข่าวพยายามขุดคุ้ยหาเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจสนับสนุนนายอนุทินนายแพทย์ภูมินทร์เลือกที่จะหลีกเลี่ยงการให้รายละเอียดแต่กลับอ้างอิงไปยังโพสต์ที่เขาได้เผยแพร่ไว้ในสื่อสังคมออนไลน์ Facebook แล้ว ซึ่งวิธีการตอบแบบนี้อาจทำให้เกิดคำถามเพิ่มเติมว่าเหตุใดจึงไม่สามารถอธิบายโดยตรงได้ ประเด็นที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งมากที่สุด คือเมื่อมีการกล่าวถึงแผนการของพรรคเพื่อไทยในการเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริเป็นผู้สมัครนายกรัฐมนตรีของพรรคพร้อมทั้งการยืนยันที่จะดำเนินการยุบสภาทันทีโดยไม่ต้องรอเวลา 4 เดือนตามที่กำหนดไว้ซึ่งในประเด็นนี้นายแพทย์ภูมินทร์ยังคงจุดยืนเดิมว่าส่วนตัวยังยืนยันเดินหน้าเหมือนเดิม การตัดสินใจของหมอภูมินทร์ในครั้งนี้อาจสะท้อนให้เห็นถึงการแตกแยกภายในพรรคการเมืองหรือเป็นเพียงการแสดงความจงรักภักดีต่อพันธมิตรทางการเมืองและที่สำคัญการไม่เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการแบ่งปันอำนาจนั้นเป็นการปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวมหรือเป็นการซ่อนเร้นข้อมูลที่ประชาชนควรรู้ คุณคิดว่าการตัดสินใจของนายแพทย์ภูมินทร์เป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงทางการเมืองหรือเป็นการเสี่ยงที่อาจส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตและประเด็นการไม่เปิดเผยข้อมูลเรื่องการแบ่งปันตำแหน่งนั้นเป็นเรื่องปกติในวงการการเมืองหรือควรมีความโปร่งใสมากกว่านี้ แสดงความคิดเห็นของคุณมาได้เลยเพราะทุกมุมมองล้วนมีคุณค่าในการสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง